เลยเก็บเลยไม่กัดค่ะไม่กัดค่ะเข้าไปเลย
ไก่ไก่กัดคนไก่ที่จะจีบ
แต่อย่าส่งเสียงดังไก่พวกนี้ถ้าตกใจจะหยุดไข่ทันที
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สวนหมอลำทำเกษตรหรือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามื้อนี้เพิ่นนำพาพี่น้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้จำนวน50กว่าท่านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันเลยจ้า
ผมธวัชชัยจอมจันทร์ครับ หัวหน้าฝ่ายนิติการอบต.อุทัยพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ได้มีโอกาส มาศึกษาดูงานที่สวนเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ครับ สวนหมอลำทำเกษตรครับผมก็ได้ความรู้มากมายครับผมจะนำไป เผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวบ้าน ของตำบลอุทัยของเราต่อไปครับผม
เป็นยังไงบ้างคะสภาพพื้นที่ที่นี่กับที่
ก็ดู
พระนครศรีอยุธยาต่างกันไหมคะ
พื้นที่บริบทมันต่างกันครับตรงนั้นก็มีแต่พวกทุ่งนาชาวไร่ชาวนาแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวก บ้านจัดสรรไปซะเยอะละ แต่ตรงเนี้ยดูแล้วน่าสนใจครับมีหลายๆอย่างผสมผสานครับตามแนวรอยพ่อรัชกาลที่9ของเราครับผม
วันนี้มากี่ท่านคะ
ประมาณ50กว่าท่านนะครับผม
50 กว่าท่านเนาะมาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาดูสายดูงานเนี่ยครับ
มีอะไรที่จะนำกลับไปใช้ที่บ้านเราที่อยุธยาได้ไหม
ที่เห็นก็คือปลูกผักในกระถางนะครับเห็นแล้วดูแล้วน่าสนใจที่สุดเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นชุมชนเมืองครับพื้นที่ โดยรอบส่วนใหญ่จะไม่กว้างกันเท่าไหร่น่าจะเป็นการปลูกผักในกระถางแล้วก็ การนำเศษอาหารนะครับมาเป็นปุ๋ย
ตัวนั้นจะเหมาะสำหรับชุมชนเมืองเนาะ แต่มาที่นี่เป็นยังไงบ้างมาดูสภาพ แล้วได้แนวคิดอะไรดีๆไหม
ก็พอเพียงครับตามคำสอนน่าจะโอเคที่สุดครับ น่าจะ เป็นความยั่งยืนที่สุด ในการดำรงชีวิตนะครับ
โอ้ดูหอยเลยหอยเบ้อเร่อเลย
ปลาเยอะมากเดินมาข้างในก็ได้
มันมานะครับดูปลานะครับนี่ปลาดุกจะมีแต่ตัวผู้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีหนวดครับมีหนวดครับ
โอ้ย
เมียไม่มีหนวดเหรอ นี่แหละครับคือพันธุ์ไก่ไข่ที่นิยมเลี้ยงในบ้านเราไก่พันธุ์ รถไอเลนเลสนี่
กินผักด้วยนะคะ
ดูให้นะกินผักแสดงว่าอาหารมันจะแดงเขาบอกถ้าไข่มันสีมันแดงนี่แสดงว่าเขากินอาหารที่ดีไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงไม่ใส่หัวอาหารใช่ไหมครับ
ใส่แต่ส่วนน้อยค่ะใส่แต่ส่วนน้อยคือเราจะให้เขากินในหลากหลายค่ะ
โอ้โหดีจังเลยอ่ะ ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้ แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยเนอะ
ค่ะ
นี่ดูไข่ดูไข่ ไข่ไก่
นะในพันธุ์โรสไอแลนด์เลดนะโรสมันจะมีเปลือกสีชมพู ถ้า Leghorn นี่จะเปลือกสีขาว อันนี้จะเปลือกหนาแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ไกล
ได้ไง อันนี้นะ
นะครับผมนี่คือจุดเด่นของตรงนี้ที่พวกเราเลยนิยมเลี้ยง
อืม
เลกฮอนไข่จะเล็กกว่านี้อีกนะครับ
อืมก็ดีจังเลย
มาสิรินธรแล้วไปเที่ยวไหนบ้างคะ
ตั้งแต่เช้ามาจะไปดู พลังงานไฟฟ้า
ที่เขื่อนสิรินธร
จากแสงอาทิตย์ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ บ้าน ไม้ใต้น้ำครับ
อ๋อบ้านบักชุม
ครับผม
สนุกอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะโอกาสหน้าถ้า มีก็อยากให้มาเที่ยวสิรินธรอีกนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับไม่มี ครับผม